สั้นนะที่ซ้อมกันอยู่ในห้องครับ มัน burn ไปประมาณสามสี่ร้อยแคลอรี่นะครับในระยะเวลาแค่ยี่สิบสามสิบนาทีอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
แล้วอยู่บนเวทีเราอยู่ไปสองชั่วโมงอะครับฉะนั้นโหช่วงนั้นคือ
อืม
กินอะไรก็ได้ไม่อ้วนเลย
อ๋อ
อ่า
อืม
เพราะมันเผาผลาญหมด
แต่พอมันหยุดไม่ได้ทำละครเวทีอะพี่
อืม
มันอ้วนเร็วมากเลยนะครับคือแบบน้ำหนักมันขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยครับเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าเราไม่ค่อยได้แบบกินด้วยมั้งพอกลับไปมันก็ เอ่อกินเนาะกินเยอะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคุมอาหารกลับมาเตรียมร่างกายแล้ว
อืม อ่า
อืม
เพราะว่า
ก็ก็คือเรียกได้ว่าบัตรหน้าโซเอาเพราะซิกแพคเราเลย
ไม่หรอกครับหลายๆคนก็คงคือเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูสีหน้าการแสดงใช่ไหมฮะแบบใกล้ชิดกับนักแสดงใช่ไหมครับ
อืม เออ หรอแต่พี่กบบอกว่ามันมันผิดปกติในแบบในรูปแบบอื่นไง
ไม่นะ ในการขายแบบว่า
เอา
เออ
เออใช
ล่ะฮะ
ใช่เพราะถึง
่
ได้ครับจริงๆถ้าใครอยากจะเห็นนะครับ
<laughs>
ใครอยากจะเห็นหุ่นนะครับอยากจะเห็นซิกแพคอยากจะเห็นหน้าใกล้ๆของนักแสดงทุกๆคนนะครับ
เออ เออ อืม
สามารถที่จะจับจองที่นั่งหน้าได้
<laughs> แต่ว่าแถวหลังเขาก็ยังเห็นนะ
เอาแถวหลังเห็นเห็นครับเห็น
คือต้องเห็น
แถวหลังก็จะได้เห็นทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เห็น production
เออ
ชั้นสองยิ่งเห็นนะฮะ
เออ
เห็นเยอะเลยอะไรเงี้ย